สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราเอ่อจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะ การคูณจำนวนสองหลักกับ จำนวนหนึ่งหลักใช่ไหมคะ และก็มีทดด้วย เด็กๆได้ทำใบงานกันเสร็จหรือยังคะ ทำให้เสร็จนะคะ เป็นการฝึกค่ะ นะคะ แต่วันนี้คุณครูก็ยังจะสอนย้ำเรื่องเดิมก็คือคือการคูณจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักมีทดนะคะ แต่วันนี้จะให้เด็กๆแสดงวิธีทำก็คือให้เด็กๆเอ่อ ตั้งคูณตามแนวตั้งเหมือนกับ ที่เคยทำไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการคูณจำนวนสองหลักกับหนึ่งหลักไม่มีการทดที่เคยทำในสมุด วันนี้เราก็จะมาทำในสมุดเล่มนี้กันอีกครั้งนะคะ เอ่อเดี๋ยวมาดูกันคุณครูจะสอนว่าทำอย่างไรเผื่อเด็กๆลืมนะคะอ่าเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะเพื่อนๆที่ห้องเขาทำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนพวกหนูบ้างนะคะอ่าลองดูเลย อย่างเช่นโจทย์นะคะ ยี่สิบแปดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบแปดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ ให้แสดงวิธีทำตามแนวตั้งนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูขอเพิ่มคำว่าวิธีทำ ฉะนั้นก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เขียนว่าวิวออีวิทออีที ทออัมทำ อ่านว่าวิธีทำ อ่า ให้เขาเห็นไปเลย ว่าเป็นวิธีทำนะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆคะ แล้วเราก็จะเอาอะไรตั้งก่อนคะ ตัวตั้งเนี่ย เอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ก็คือ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบแปด ก็เป็นตัวตั้งอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เขียนลงไปสองให้ตรงกับเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเวลาตั้งนะคะ ยึดเครื่องหมายเท่ากับช่องเครื่องหมายเท่ากับ เราจะได้ตั้งห่างๆ แล้วก็แปดก็ตั้งอีกช่องนะคะ แปดก็อยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนเครื่องหมายคูณข้างๆ แล้วก็เขียนสามลงมาเห็นไหมคะ เหมือนกับที่เราเคยทำมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เราก็จะทำแนวตั้งมีทด ขีดเส้นใต้มันเป็นเลขสองหลัก แล้วก็ขีดสองช่อง เสร็จแล้วเด็กๆก็จะเห็นว่า แปดคูณอะไรคะ สาม แปดคูณสาม เราท่องสูตรคูณแม่อะไรดีคะ แม่สาม สามคูณแปดได้เท่าไหร่ แล้วก็เริ่มท่องนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยังไม่ถึง สาม แปด ยี่สิบสี่ เอาเด็กๆดูสิคะ คำตอบได้ ยี่สิบสี่ บางคนบอกหนูรู้รู้แล้วว่า ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ แต่เขียนให้ให้ชัดเจนว่า ยี่สิบสี่ ทีนี้เราจะใส่เลขอะไรล่ะ เขาห้ามใส่เลขสองตัวให้ใส่ได้แค่ตัวเดียว เราก็เอาเลขที่อยู่ตัวหลังสุดมาใส่เพราะเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน ก็ใส่นี่ค่ะ ใส่สี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด เดี๋ยวคุณครูเว้นลงมาหน่อยนะ เดี๋ยวเด็กๆนึกว่าไม่เว้นก็เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะใส่สี่ทดสองเอาสองไปใส่ที่ไหนเอาสองไปใส่ไว้ที่หลักที่อยู่ทางซ้ายก็คือหลักสิบฝากไว้เราเรียกว่าทดนะคะเราเรียกว่าทดทดสองเพราะมันเป็นสอง เวลาบวกเราเคยเห็นแต่ทดหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเป็นบวกเนี่ยจะทดหนึ่งใช่ไหมคะแต่การคูณเนี่ยมันจะมีเอ่อตั้งแต่ทดหนึ่ง แล้วก็เลยไปถึงทดสองทดสามทดสี่ฉะนั้นมันจะต่างกันกับการบวกนิดนึงว่าเลขทดมันมีได้มากกว่าหนึ่งนะคะฉะนั้นสาม แปด ยี่สิบสี่ใส่ได้แค่สี่แล้วก็ทดสองเห็นไหมคะเด็กๆก็จะเห็นยี่สิบสี่อยู่แต่มันอยู่คนละที่กัน สองกลายเป็นเลขทดไปแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเอาสามคูณแปดก่อนเสร็จแล้วเอาสามคูณอะไรอีกคะ สามคูณกับสองนะคะก็เอาสามไปคูณกับสองแบบนี้ สามคูณสองได้เท่าไหร่อะท่องสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกใส่หกไม่ได้เพราะมีทดอีกสองก็ไปบวกกันหกแล้วเจ็ด แปดได้แปดค่ะ ได้แปดฉะนั้นยี่สิบแปดคูณสาม ยี่สิบแปดคูณสามก็ได้คำตอบคือแปดสิบสี่ก็ขีดเส้นใต้ เห็นไหมคะสองเส้นอย่างนี้แล้วลงมาหนึ่งบรรทัดก็เขียนว่าอะไรคะตออตอบอ ตอบใช่ไหมคะ เหมือนเดิมเลยแล้วก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็เว้นหนึ่งช่องเขียนเลขไทยอนุรักษ์เลขไทยไว้ด้วยแปดสิบสี่ไทย เห็นไหมคะยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะอ่ะเราอีกครั้งหนึ่งเรามาดูข้อต่อไปนะคะเอาเท่าไหร่ดีคะ เอาเท่าไหร่ดีคะ อ่าเอาเยอะๆเลย อืมเก่งมากค่ะอยากได้หกสิบ ห้า คูณ สามบ้างอ่า เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนี่โจทย์ อ่ะให้แสดงวิธีทำตามแนวตั้งเด็กๆก็จะขึ้นบรรทัดมาแล้วเขียนว่าอะไรคะวิธีทำวออีวิทออีทีทออัมทำวิธีทำก็ขีดเส้นใต้สองเส้น นะคะอ่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเอาอะไรตั้งคะ หกสิบห้า ก็เอาเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้ก็หกอยู่ตรงนี้ห้าอยู่อีกช่องหนึ่งแล้วก็เขียนเครื่องหมายคูณข้างๆบรรทัดต่อมาเอาสามตามลงมาเห็นไหมคะขีดเส้นใต้ ตัวคูณ ก็จะเห็นว่าห้าคูณกับอะไรคะห้าคูณสามก็ท่องสูตรคูณแม่อะไรอีกคะแม่สามอ่ะท่องค่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบ สอง สาม ห้า สิบ ห้า สิบห้าเป็นเลขสองตัวใช่ไหมคะก็ต้องใส่ได้แต่อะไรคะใส่ห้า เหมือนกับบวกนั่นแหละค่ะทดหนึ่งอ่ะคราวนี้ทดหนึ่งอ่ะไว้ที่ ตัวข้างหน้านะคะ หลักข้างหน้าก็คือหลักสิบต่อไปยังไม่เสร็จก็เอาสามคูณห้าเสร็จแล้วก็เอาสามคูณอะไรคะสามคูณกับหก ก็ท่องไปเมื่อกี้สามห้าสิบห้าแล้วเราก็ท่องต่อเลยสามหกสิบแปดสิบแปดใส่ไม่ได้มีทดอยู่บนหัวอีกหนึ่งก็เป็นสิบอะไรคะสิบเก้าอ้าวสิบเก้าจะใส่แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เอ่อหนึ่งหลักใส่ได้หนึ่งตัวฉะนั้นเราก็ต้องใส่สิบเก้า เก้าก็คือเก้าสิบใช่ไหมคะเพราะอยู่หลักสิบหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยฉะนั้นคำตอบหนึ่งก็ต้องไปอยู่ข้างหน้าที่หลักร้อยคำตอบก็คืออะไรคะ หกสิบห้าคูณสามได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็เขียนตอตบ ตอบขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็เว้นหนึ่งช่องนะคะเว้นหนึ่งช่องอย่ามาเขียนชิดบอใบไม้นะมันไม่สวยค่ะไม่สวยงาม อ่าเสร็จแล้วก็ขีดเส้นจบข้อนะคะก็เป็นอันเสร็จเห็นไหมคะยากไหมคะการการ คูณมีทดเนี่ยค่ะไม่ยากเลยเพียงแต่เพิ่ม การทดมาอีกนะคะแล้วก็เอาตัวที่ทดไปบวกกันอ่ะเด็กๆดูอีกข้อหนึ่งนะคะดูอีกข้อหนึ่งอ่าดูอีกข้อหนึ่งอ่าเอาแม่สี่เดี๋ยวสี่ คูณ สี่คูณเท่าไหร่ดี อ่าสี่คูณ ห้า อะไรห้าสิบสี่อ่า เท่ากับ เท่าไหร่ อ่าเราก็เริ่มตั้งเขียนว่าอะไรก่อนคะขึ้นบรรทัดใหม่วิธีทำให้ชิดเส้นแดงเลยวิธีทำเห็นไหมคะ อ่าขีดเส้นใต้ แล้วเอาอะไรตั้งเนี่ยเอาสีตั้งได้ไหมคะไม่ได้เขาบอกแล้วว่าการทำแนวตั้งนั้นเอ่อการคูณแนวตั้งนั้นให้เอาตัวเลขที่มีค่ามากตั้งขึ้นมาเป็นตัวตั้งนะคะเอาเลขที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งฉะนั้นระหว่างสี่กับห้าสิบสี่ก็ต้องเอาอะไรตั้งคะห้าสิบสี่ค่ะ กฎการสลับที่จำได้ไหมคะ อ่าไม่ว่าบวกไม่ว่าคูณสลับที่ได้เสร็จแล้วก็เครื่องหมายคูณคูณด้วยสี่ขีดเส้นใต้เห็นไหมคะ แม้ต้องสลับที่แล้วท่องสี่คูณกับสี่ก่อนใช่ไหมคะสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ก็ท่องสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบ หก สองตัวอีกแล้วก็ใส่ได้แต่หกแล้วหนึ่งล่ะคะก็ทดหนึ่งไว้ข้างบนที่หลักสิบก็คือห้าทดไว้ต่อไปเอาสี่คูณกับห้า สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า เท่าไหร่คะยี่สิบจะใส่ยี่สิบไม่ได้ต้องใส่บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็เป็นเลขสองตัวฉะนั้นเราก็ต้องใส่หนึ่ง สิบแล้วก็สองเป็นหลักร้อยเพราะว่ามันทดไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ใส่สองเป็นหลักร้อยไปเลยได้ยี่สิบเอ็ดขีดเส้นใต้สองเส้น ยากไหมคะไม่ยากนะคะเอาล่ะเรามาดูกันอย่าลืมตอบด้วยนะคะ อ่ะมาดูในสมุดงานเดี๋ยวเด็กๆจะได้ทำเลขนี้เลยไม่ยาก นะคะนี่คือสมุดที่เด็กเอ่อเด็กๆต้องทำนะคะเขียนวันพุธที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแล้วก็วันที่เลขไทยเลขอาราบิกแล้วเขียนคำสั่งว่าจงแสดงวิธีทำนะคะดูข้อหนึ่งเด็กๆลอกโจทย์ไปตามคุณครูเลยว่าแปดสิบสี่คูณสามเว้นหนึ่งช่องให้ถูกนะคะเว้นหนึ่งช่องแล้วนี่ก็เขียนติดกันแล้วก็เว้นหนึ่งช่องเครื่องหมายเท่ากับเว้นหนึ่งช่องเขียนสี่เหลี่ยมขึ้นบรรทัดใหม่เขียนว่าอะไรคะวิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนกับที่สอนเมื่อกี้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆเอาอะไรตั้งคะแปดสิบสี่หรือสามตั้งเอาแปดสิบสี่ตั้งเด็กๆก็เอาแปดสิบสี่ตั้ง นะคะ แล้วก็คูณด้วยเครื่องหมายคูณก็ไว้ข้างๆเห็นไหมคะบรรทัดต่อมาเขียนให้เต็มบรรทัดอย่างนี้นะคะแล้วก็คูณด้วยสาม ขีดเส้นใต้ ตัวคูณคือสามแล้วก็ท่องสูตรคูณหาคำตอบอย่าลืมตอบตอบตอบทำเองได้ไหมคะหาคำตอบเองนะคะคุณครูไม่ทำให้คุณครูตั้งให้ดูเฉยๆอย่าลืมมีทดต้องทดด้วยนะคะอ่า ต่อมาข้อหนึ่งนะคะแล้วก็ข้อสองค่ะโจทย์เป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวคุณครูขยับกล้องนิดนึง อ่าเด็กๆจะได้เห็นโจทย์นะคะเห็นไหมคะ นะคะอ่ะ อย่าลืมทำนะคะทำให้เสร็จเลยนะคะข้อสองคือห้าสิบสองคูณห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมส่วนข้อสามก็คือเก้าสิบแปดคูณสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะมีทั้งหมดสามข้อค่ะเด็กๆทำทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ได้นะคะอ่า ก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ทำเหมือนกันค่ะค่ะ หมดเวลานะคะสวัสดีค่ะ